ไม่ได้เล่นเป่ายิงฉุบซะหน่อยจะให้เซ็นสัญญานะมา
นี่คิดว่าฉันโตแต่ตัวหรือยังไงกัน กะหลอกล่อให้ฉันยกเลิกสัญญาเก่าของเราใช่ไหมล่ะ ทำไม เพราะนายจับฉันกินไม่ได้ เพราะสัญญาของเราใช่ไหมล่ะ
ใช่ ในบรรดานักล่าทั้งหลายที่อยากเขมือบเธอมีฉันเนี่ยแหละที่แข็งแกร่งที่สุดแล้ว จิซอนมี หรือซัมจัง ให้ฉันจับกินซะดีๆเถอะ
ถ้าคิดว่าจะจับฉันกินได้ ก็ลองดูสิ
เนี่ย ให้ลองจริงใช่ไหม ยายตัวดี
Max ความบันเทิงที่ใช่เพื่อทุก gen enjoy ครบทั้งหนังดีซีรีส์ดังพากย์ไทย ครบทุกเรื่อง